สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับ ในคลิปนี้ผมจะมาพูดถึงเหรียญรุ่นกาญจนาภิเษกปีพ.ศ. 2539 นะครับ ซึ่งมีเพื่อนๆนั้นได้ส่งรูปมาให้ผมดูเยอะแยะ เช่นกันนะครับ ทางแชทไลน์นะครับ ว่ามีราคาแพงไหม และผมรับซื้อไหมนะครับ ในคลิปนี้ผมจะมาให้ข้อมูลบางส่วนนะครับ ว่าเหรียญรุ่นกาญจนาภิเษกปีพ.ศ. 2539 นั้น มีการซื้อขายกันได้ไหม และผมรับซื้อไหมนะครับ เหรียญรุ่นกาญจนาภิเษกปีพ.ศ. 2539 ที่เรายังสามารถได้พบเจออยู่ในระบบหมุนเวียนหรือว่าหลายคนหลายท่านอาจจะมีอยู่ภายในบ้าน หรือเก็บไว้นะครับ ส่วนมากก็จะเป็นเหรียญชนิดราคา 25 สตางค์นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ชนิดราคา 50 สตางค์นะครับ 1 บาทนะครับ แล้วก็ 10 บาทนะครับ แบบนี้นะครับ ส่วนชนิดราคา 5 บาทนะครับ กับชนิดราคา 2 บาทนั้น ค่อนข้างจะหายากนะครับ ในระบบหมุนเวียนนะครับ แทบจะไม่เจอเลยนะครับ 5 บาทนี้ยังเจออยู่นะครับ แต่ 2 บาทนี้แทบจะไม่เจอเลยนะครับ มิฉะนั้นแล้ว ถ้าเป็นชนิดราคา 25 สตางค์ 50 สตางค์ 1 บาท และก็ 10 บาทนั้น ถ้าสภาพผ่านการใช้งานไม่มีราคานะครับ นักสะสมไม่นิยมนะครับ และก็ผมก็ยังไม่รับซื้อนะครับ นอกจากว่าเหรียญ 10 บาทนั้น ถ้าจะขายได้จริงๆก็ต้องเป็น UNC นะครับ ซึ่งถ้าเป็น UNC นั้นผมก็รับซื้ออยู่นะครับ แต่ถ้าสภาพผ่านการใช้งาน ไม่มีราคาเลยนะครับสำหรับ 25 สตางค์ 50 สตางค์ 1 บาท และก็ 10 บาทนะครับ แต่สำหรับเหรียญชนิดราคา 2 บาท และก็ 5 บาทนะครับ ถ้าสภาพผ่านการใช้งานแบบนี้ก็มีราคาอยู่นะครับ นักสะสมก็เล่นหากันอยู่นะครับ แต่ว่าราคาอยู่ที่ ถ้าเป็นเหรียญ 2 บาท สภาพผ่านการใช้งานก็จะอยู่ที่ประมาณ 3 บาทนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นเหรียญ 5 บาทนั้น ถ้าสภาพผ่านการใช้งานก็จะอยู่ที่ประมาณ 7 บาทประมาณนี้นะครับ หรือว่าไม่ถึงนะครับ ถ้า7 บาทต้องสวยกว่านี้หน่อยนะครับ ก็ประมาณ 6 บาทนะครับ เกินหน้าเหรียญอยู่ 1 บาทนะครับ ถ้าสภาพผ่านการใช้งานแบบนี้นะครับ ผมก็รับซื้ออยู่นะครับ แต่ว่าผมให้ราคาเกินหน้าเหรียญ 1 บาทนะครับ ถ้าเป็นเหรียญ 2 บาท ผมก็ให้ 3 บาท ถ้าเป็นเหรียญ 5 บาท ผมก็ให้ 6 บาทนะครับ แต่ว่าผมรับจำนวนจำกัดนะครับ แต่ถ้าเป็น 4 ชนิดราคานี้นะครับ ถ้าสภาพผ่านการใช้งานผมไม่รับซื้อเลยนะครับ นอกจากว่าเหรียญชนิดราคา 10 บาท ที่เป็นสภาพ UNC นะครับ หากใครมีนะครับ อยากจะแบ่งปันนะครับ หรือว่าส่งรูปให้ผม สอบถามข้อมูลให้ผมดูให้ก็ ID ไลน์อยู่ที่ชื่อคลิปนะครับ